ครับ วันนี้มาสายนิดนึงเนื่องจากตั้งใจที่จะตื่น6 โมงเลยนะครับวันนี้ด้วยเหตุที่ว่ารู้สึกว่า เจ็บคอแล้วก็เริ่มไอเป็นไข้นิดหน่อยนะครับ ในระยะเวลา 500 วันมาเนี่ยไม่เคย ป่วยขนาดนี้ แต่ก็ ไม่เป็นไรวันนี้ก็เลยเดินมา เที่ยวซื้อกาแฟ ที่อเมริกานิดหน่อยแล้วก็ เดิน เที่ยวด้วยแล้วก็เดินออกกำลังกายแทนการวิ่งที่จะหักโหมเกินไป ก็เลยขอมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ความเจ็บป่วย จะช่วยให้เราเข้าใจ ประมาณนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราลองมาเล่าว่าวันนี้ คิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมาขยายความหรือมาแบ่งปันว่ายังไงกันบ้าง จุดแรกเลย ตรง คำว่าความเจ็บป่วยนะครับที่แน่นอนมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้อยากเจอ ฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจกับมันได้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา บางทีเรา พยายามที่จะรักษาตัวให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนนะครับมันก็ อาจจะเจ็บป่วยขึ้นมาได้เพราะว่าสภาพแวดล้อมเราควบคุมไม่ได้อย่างที่เคยพูดอยู่เสมอนะครับว่าเราควบคุมตัวเองได้ควบคุมอะไรหลายอย่าง ทางปฏิบัติของเราได้แต่มีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้อาจจะเป็นเชื้อโรคฝุ่นควันพิษหรืออะไรที่มันจะเข้ามาในตัวเรา เมื่อไหร่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจว่าไอ้ความเจ็บป่วยเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นแต่ทีนี้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราจะรับมือกับมันยังไงแล้วเราจะปฏิบัติกับมันยังไงเหมือนที่เราพูดอยู่บ่อยๆว่า เราแก้ไขสภาพแวดล้อมไม่ได้แต่เราสามารถที่จะ ควบคุมตัวเองให้ อยู่กับมันหรือ ทำสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้น ให้มันเป็นปกติ ได้ ตอนนี้ไอ้ความเจ็บปวด จะช่วย บอกอะไรเรา บอกเรื่อง ของ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าเราทำความเข้าใจได้ว่าไอ้ ความเจ็บปวด นะครับมันช่วยบอกเราในบางเรื่อง ที่ เราอาจจะไม่รู้ หรือ เราอาจจะรู้แต่เราแกล้งทำไม่เข้าใจ สมมติว่าเราเปรียบเปรยว่าความเจ็บป่วยเหมือนโชคชะตาเหมือนสิ่งที่มันเข้ามากระทบเรา เราอาจจะไม่ได้ชอบมันให้มันเกิดแต่มันต้องเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงกับมัน เราก็แค่เพียงทำความเข้าใจ ดูแลรักษาแก้ไข เหมือนกับที่เราป่วย เราเป็นหวัดเราก็ต้องพักผ่อนนะเราเป็นอะไรที่รุนแรงขาหักแข้งหักเราก็ต้องดามเราก็ต้องรักษา พูดง่ายๆว่าเราทำความเข้าใจกับมันไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เราก็จะ เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว แล้วเราก็อยู่กับมัน แรงบันดาลใจไม่ต้องพูดถึงเลยคือป่วยจริงเลย แล้วก็หัวข้อก็เพิ่งคิดตอนเดินไปซื้อกาแฟเลยนะครับว่าเอ๊ะวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรเอ๊ะเราก็พูดเรื่องการเจ็บป่วยซะเลยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นมานานแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่ง ที่ถ้าใครไม่ได้ป่วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไอ้ความเจ็บป่วยมันจะช่วยบอกอะไรเรา มันก็ทำให้เรารู้ว่า มันเกิดขึ้นได้นะ สิ่งที่มันไม่เกิดเหมือนกับโควิดเหมือนกับ ต้มยำกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองที่มันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือนานๆครั้งมันเกิดแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเราปรับตัวกับมันยังไงเราอยู่กับมันได้ยังไง ไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับ การเมืองเศรษฐกิจที่เราอยู่ที่เราคุ้นเคย มันต้องคิดอยู่ตลอดว่าถ้ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น และอยู่ๆมันเกิดเราก็ต้องตั้งสติและทำความเข้าใจว่าเอาละมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ทำความ รู้จักมันให้ดีแล้วเราก็เชื่ออยู่เสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้น นั้นเราแก้ได้ ควบคุมได้ควบคุมอย่างอื่นไม่ได้นะครับหมายถึงว่าเราให้เราควบคุมเกิด
ก็ประมาณนั้น
เบาๆประมาณนี้ นะครับอย่างน้อยเราก็คิดได้ว่าเอ๊ะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เดินออกมาชิลๆได้ออกมาซื้อกาแฟ ก็น่าจะเพียงพอ สำหรับ การทำเรื่องในแง่ดีสุดท้าย ทุกคนที่ป่วยอยู่ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เชื่อว่ามันคงจะหายเร็ว แต่ถ้ามันอาจจะเป็น ต้องเป็นเกมยาว
ป่วยไปนานนิด
ก็ทำความเข้าใจว่ามันจะบอกอะไรกับเราทุกอย่างให้เราเข้าใจว่าชีวิตให้มันช้าลง
อย่าไปเร่งรีบกับอะไรมากมาย
แล้วก็ขอให้ ป่วยหายป่วยไวๆทุกคนนะครับ
Morning นะครับ วันนี้ ก็ขออนุญาตมาแชร์ ตั้งชื่อเรื่องว่า